แม่จ๋าเราจะทำยังไงนะถ้าไม่มีแม่ แม่เนี่ยอยู่ข้างเราเสมอโอเคบางทีแม่ก็ทำให้เราอายบ้างแหละโดยเฉพาะตอนที่แม่เต้นน่ะ แต่ไม่ว่าแม่จะเต้นแย่แค่ไหนแม่ก็คือแม่ เราต่างก็รักแม่ แม่รวยและแม่จน โอ้ใช่ออกแรงเยอะๆสวัสดีค่ะโอ้เฮ้ยไม่ทันเห็นนะครับนี่ลูกสาวฉันฉันอยากให้คุณ train เธอโอเคนะ โอเค ไงคะแล้วต้องทำอะไรบ้างอะ วันนี้เหนื่อยจังได้เวลาพักผ่อนแล้ว ทำเอาหิวน้ำเลยอะดีจัง อุ่นเกินเอาไปเก็บ รู้สึกตึงจัง ต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะให้ร่างกายยืดหยุ่น ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ พูดง่ายดีนะ แล้วหน้าท้องฉันจะแบนไหม แน่นอนทำไมเดี๋ยวแม่เธอก็ซื้อให้เองแหละ แล้วแม่ก็จะบอกว่าซื้อลูกมาให้ฉัน เธอสมควรได้แล้วเยี่ยมเลยฉันหิวพอดีเราต้องพูดถึงเรื่องอาหารสุขภาพกันทีหลังนะการทำเล็บใหม่ๆเนี่ยทำให้อารมณ์ดีที่สุดละ ได้เวลาแล้วเหรอเจ้าหญิงตัวน้อยของฉันเป็นไงบ้างนะ เราทำได้ดีเลย แง่ละแต่ผมอาจต้องการรถพยาบาลนะขอบคุณสำหรับการทำงานหนักคุณสมควรได้รับค่ะ จริงดิไปเถอะลูกรักเราต้องไปซื้อลูกหมากันอีก กลับมาได้ตลอดนะครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่ถูกหวยแฮะ ถึงเวลาแล้วเหรอ ใช่ตื่นเต้นจัง เห็นพวกเขาไหม โอเคพร้อมนะ1 2 3เย่ตาหนูล่ะเฮ้ยก็ได้ กางข้อศอก แล้วตอนนี้ก็ซ้ายขวา เฮ้ยเธอเปลี่ยนท่าแล้วยืดไปทางซ้ายและขวา ข้อศอกถึงเข่าไปเลย ข้อศอกถึงเข่าข้อศอกถึงเข่า โอเคตามแม่บ้างมาเปลี่ยนกัน ฉันต้องพักอยู่ดีแล้วก็สควอตย่อแล้วยกตอนนี้เป็นท่าสควอตแล้ว จริงเหรอไม่ชอบสควอตเลยอะ แตะนิ้วเท้ายืดตัวกันหน่อย เร็วค่ะแม่แตะนิ้วเท้า โอเคตอนนี้หายใจเข้า เก่งมากทุกคน แค่เนี้ย เสร็จแล้ว เร็วจังดีนะที่เราไม่ได้ต้องจ่ายเงินแบ่งกล้ามหน่อย หุ้นของฉันทำเงินอีกแล้วอรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ ลูกรักหลับสบายไหมจ๊ะดีมากค่ะแม่ดีใจจริงๆต้องพักผ่อนแล้วก็กินอาหารดีๆแม่ให้เชฟทำอาหารเช้าที่อร่อยและดีต่อสุขภาพมาให้แล้ว น่ากินมากกินให้หมดเลยนะลูกรัก เป็นอะไรไปอ่ะ หอยนางรมเหรอหนูไม่กินนะ ก็ได้แล้วอยากกินอะไรล่ะ ไม่เอาหอยนางรมไม่รู้สิครัวซองมั้ง แล้วทำไมไม่บอกล่ะ เจ้าหญิงตัวน้อยของแม่กินอะไรได้หมด งดงามมากฉันเพิ่งสร้างผลงานชิ้นเอก Bonjour สวัสดีค่ะ ฉันขอครัวซองที่ดีที่สุด ลูกสาวตัวน้อยของฉันหิว โอ้ แน่นอน นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเชฟปีแอร์ ดูสิ ครัวซองมาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ นี่ของลูกจ้า ว้าว ดีกว่าหอยนางรมแย่ๆเยอะเลย ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยมาก ผมมีความสุขมากเลยที่เธอพอใจ ช็อกโกแลต โอ้ดูสิ หน้าเล็กๆของเธอ โอ้ฉันต้องถ่ายรูปไปยืนข้างเธอหน่อยค่ะ ยิ้ม มันตลกมากเลย วัตถุดิบ อรุณสวัสดิ์จ้ะลูก อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ นั่งลงก่อนแล้วแม่เทซีเรียลให้นะ เหลือแค่นี้เองเหรอ ไม่พอกินหรอกค่ะ โทษที มันหมดแล้ว ฉันคงต้องทนหิว เดี๋ยวก่อน มันต้องมีอะไรให้ลูกกินแน่ๆ แม่ดูก่อนนะ นี่อาหารเช้าน่ากินสำหรับลูกรักของแม่ กินให้อร่อยนะ ว้าว แม่คะ มันดูน่ากินมากเลย ขอกินเลยแล้วกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะแม่ แม่ดีใจจังที่หนูชอบ ไม่แฟร์เลยอ่ะ ฉันอยากไปงานปาร์ตี้มาก แต่ว่าไปไม่ได้ ต้องมาทำความสะอาดห้องเนี้ย ต้องใช้เวลานานแน่ๆ ฉันเริ่มทำเลยดีกว่า มันรกขนาดนี้ได้ไงเนี่ย ดูหยากไย่พวกนี้สิ หวังว่าจะไม่มีแมงมุมนะ ก๊อกก๊อกลูกสาวแม่เป็นไงบ้าง โถ เธอทำงานหนักจริงๆ อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ งานปาร์ตี้คืนนี้ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฮู้เหนื่อยจัง คิดว่ามันเป็นเกม มันจะสนุกแน่ ตาฉัน ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอ ฉันมาเพื่อให้พรเธอ ไม่ต้องทำแล้วจ้ะ เธอไปงานเลี้ยงได้ จริงเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ บาย เฮ้ย เธอเชื่อด้วย วิกนี้ใส่แล้วคันจัง ฉันน่าจะเริ่มทำความสะอาดได้แล้ว หวังว่าเธอจะสนุกนะ ว้าว รกจริงๆแฮะ ปาร์ตี้เจ๋งสุดเลย ชอบเพลงนี้จัง เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ทุกคนออกไป ปาร์ตี้จบแล้ว ว้าวฮะ ลูกคิดอะไรอยู่อะห้องนี้มันรกมากเลย อู้หูเอาเป็นว่าหนูไปก่อนนะ เราจะไปช้อปปิ้งกัน บายค่ะ อะไรนะ รกไปหมดเลย ฉันรวยซะอย่างไม่ทำความสะอาดเองหรอก ฮัลโหล ค่ะ มาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย ฉันคือคลีนบอทพร้อมทำความสะอาด ก็ยังชั่ว ห้องนี้มันหายนะชัดๆ ยืนยัน เปิดโปรแกรมทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว ทำความสะอาดเสร็จแล้วคลีนบอร์ดเปิดใช้งานโหมดพัก เยี่ยมมากฉันชอบบริการนี้จัง เพิ่มอีกคลีนบอร์ดราคาไม่ถูกนะ เอาเถอะจ้ะก็ได้ บาย โอ้การบ้านนี่ยากชะมัด แต่ฉันง่วงจังอ่ะพักสายตาแป๊บนะ แหมน่ารักจริงๆเรียนหนักเกินไปจนเหนื่อยสินะ พาเธอไปนอนดีกว่า โอ้เธอกินอะไรเข้าไปเนี่ย1 2 3ยกฉันต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้นิ่งๆเกือบถึงแล้ว หนูขอยูนิคอร์นสีชมพูนะคะ ฝันดีนะจ๊ะ โอ้การบ้านเหรอมันดูยากจังเลย ฉันนับเก่งอย่างเดียวคือเงินน่ะรู้แล้ว ฮัลโหลลูกสาวฉันมีปัญหากับวิชาเลขน่ะ เลขฉันชอบเลข หวัดดีฉันได้ยินว่ามีโจทย์เลขที่ต้องหาคำตอบ ดูซิว่าเราต้องแก้โจทย์อะไรบ้าง โหดีเพลินไปหน่อยนี่โจทย์เลขนะ ให้เร็วแล้วก็เงียบๆล่ะจะเงียบเป็นเป่าสากเลย ฮู้เสร็จสักทีเรียบร้อย มันยากแต่ผมก็ทำได้ โอเคค่าเสียเวลาเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ซื้อหนังสือเรียนได้หลายเล่มเลยบาย ถึงบ้านสักที โอ้แหมตอนหลับเธอดูน่ารักจังต้องเงียบๆเธอดูหนาว ฉันเอาผ้าห่มให้เธอดีกว่า เอานี่ลูกรักหลับฝันดีนะฉันโชคดีจริงๆที่มีลูกน่ารักอย่างกับนางฟ้า เธอยังทำการบ้านไม่เสร็จฉันจะช่วยเธอได้บ้างไหม ดูเหมือนงานไม่จบไม่สิ้นเลยแต่ก็คุ้มค่า การบ้านไม่เหมือนตอนที่ฉันเป็นนักเรียนเลยฮู้ โอเคฉันว่าฉันทำข้อนี้ได้ นี่ไงใช้เวลานานเลยงีบสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก่อนเวลา ไม่มีเวลาให้นอน ต้องไปแล้ว รักลูกนะจ๊ะ หอ แม่เหรอ แจ็คเก็ตของแม่ แม่น่ารักที่สุด ฉันต้องทำการบ้านให้เสร็จ จริงดิ แม่น่ารักจริงๆขอบคุณค่ะแม่ คุณแม่แบบไหนที่คุณชอบบอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย แต่จำไว้ว่าแม้ทุกครอบครัวจะต่างกันรวยหรือถังแตก แต่สิ่งสำคัญก็คือความรัก อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย